โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะกลับเข้ามาในช่อง RedPirate CH นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถ AFK นะครับผมนะเกมในโทรศัพท์ใครที่เล่นเกม Roblox อยู่นะครับแล้วต้องการ AFK นะครับผมแอปพลิเคชันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะมีทั้งใน Windows นะครับแล้วก็ในโทรศัพท์นะครับผมนะสามารถไปใช้บริการกันได้นะครับผมนะประมาณนี้เลย UgPhone นะครับผมนะในคอมนะครับหรือเอ่อหรือว่าใน Windows นะครับผมนะทุกคนเราสามารถดาวน์โหลดด้วยการกดเข้ามาใน Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า UgPhone นะครับหลังจากนั้นนะครับผมนะให้เรากดเข้าไปในเว็บนะครับผมนะที่ชื่อว่า UgPhone นะครับผมนี่ฮะเว็บนี้นะครับผมมันก็คือจะมีระบบการดาวน์โหลดนะครับผมนะอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับผมถ้าเป็นเอ่อ Google Play นะครับกับ App Store เนี่ยก็คือเอ่อเราสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมนะหรือว่าในคอมเนี่ยเราอยากดาวน์โหลดผ่าน Google Play ก็ก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ระบบการดาวน์โหลดผ่าน Windows นะครับผมนะก็คือจะมีให้เลือกระหว่าง Windows สิบ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ Windows เจ็ด Windows แปด นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับส่วนพี่ใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับพอเลือกแล้วนะครับผมนะทางขวาบนนะครับจะมีการดาวน์โหลดเข้ามานะครับผมให้เรานะครับผมนะกดคลิกเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมแล้วก็กดติดตั้งมาเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมนะเมื่อทำการกดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดโปรแกรมไปเลยนะครับหมายถึงปิด Google ไปเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมนะมันจะมาอยู่ในหน้าของ Desktop นะครับที่เป็น UgPhone นะครับให้เรานะครับผมนะทำการเปิด UgPhone ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ล็อกอินได้ผ่านทางการลงทะเบียนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Facebook นะครับหรือว่าจะเข้าสู่ระบบผ่านทางแบบบัญชีตรงนี้เลยก็ได้แล้วแต่นะครับผมโอเคฮะให้เราเข้าผ่านทางบัญชีตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอารหัสรองเข้ามาเนาะเพราะว่ารหัสหลักของพี่เนี่ยก็คือจะเป็นแบบคือพี่ใช้มาก่อนหน้านี้มาแบบน่าจะประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับสำหรับ UgPhone ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีนะไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟถือว่าดีมากนะครับก็เดี๋ยวพี่ใช้รหัสรองเข้าไปแล้วกันเพราะว่าการใช้รหัสรองเข้าไปเนี่ยมันจะได้ใส่รหัสคำเชิญนะครับผมอ่าทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมนะมันจะมีรหัสเชิญนะครับผมให้เรานะครับใส่คำว่า ยู จี หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับผมนะทุกคนนี่ฮะอันนี้คือรหัสคำเชิญนะครับผมนะก็คือโค้ดนั่นแหละนะครับผมเมื่อเราใช้ครั้งแรกนะครับผมนะมันจะมีให้ใส่รหัสคำเชิญนะโอเคครับผมแต่ว่าพี่จะขออนุญาตปิดไปนะเพราะว่าตัวนี้พี่ไม่ได้ใช้นะพี่จะใช้เป็นตัวหลักนะครับผมนะทุกคนนะตัวหลักเลยนะฮะโอเคฮะเราจะเข้าตัวหลักเลยนะครับผมรหัสหลักของพี่นะครับผมจะชื่อนี้เลยโอเคพี่จะขออนุญาตปิดตัว Account ที่เป็น Google เอาไว้นะครับผมนะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมทุกคนนะก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเราใส่รหัสคำเชิญของผมนะครับผมนะเราก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมนะเมื่อเราได้เพชรสองร้อยห้าสิบอันนี้มีสองสามแปดเนาะพอดีว่าพี่ใช้บริการจนเพชรมาเองนะครับผมนะทุกคนเมื่อเราใช้บริการเนี่ยจ่ายเงินจริงไปเนี่ยมันจะได้เพชรเป็นของแถมนะครับประมาณนี้นะโอเคครับพี่มีเพชรอยู่สองร้อยสามสิบแปดถ้าเราใส่โค้ดพี่พี่เราจะได้โค้ดสองร้อยห้าสิบเพชรไปนะครับผมสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับให้เราสามารถมาที่แบบไอ้ตรงซื้อนะครับอุปกรณ์นะครับผมนะแล้วก็สามารถทดลองนะครับผมนะทดสอบฟรีสี่ชั่วโมงสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับให้เราทดสอบฟรีได้เลยนะครับผมนะสี่ชั่วโมงด้วยกันนะครับประมาณนี้นะ กดซื้อปุ๊บจ่ายเพชรกดยืนยันนะครับผมนะอุปกรณ์ก็จะขึ้นตรงนี้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะส่วนพี่ตอนนี้พี่ AFK เกม เอ เอ Anime Adventure อยู่นะครับผมจะเป็นการฟาร์มเพชรนะครับผมแล้วก็ฟาร์มเลเวลตัวละครนะครับเป็นการ macro นะครับผมนะไม่ได้การโปรนะครับผมซึ่ง macro เดี๋ยวจะสอนโหลดด้วยนะครับผมนะโอเคเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมนะมันก็จะขึ้นหน้าโหลดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมนะเพื่อ run หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นเลยระหว่างรอ run หน้าจอนะครับผมนะตัวเกมเอตัว UgPhone นะครับผมนะจะมีอยู่ ห้า ฟังก์ชันด้วยกัน ห้า โทรศัพท์นะครับผมนะแต่ละโทรศัพท์นะครับผมนะความแรงก็จะแตกต่างกัน ราคาก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับยิ่งซื้อวันเยอะนะครับผมนะราคาต่อวันค่าเฉลี่ยต่อวันยิ่งถูกลงนะครับประมาณนี้นะ ยู วี พี จี วี พี จี วี พี หนึ่งสอง นะครับ เอ็ม วี พี แล้วก็ เอส วี พี นะครับผมคือถ้าใครเล่นเกมที่มันแรงๆหน่อยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World อะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำเป็นแบบพวกสูงๆอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเล่นแค่ Roblox เนี่ยพี่ว่าแค่ U วี พี กับ จี วี พี ก็น่าจะพอแล้วนะครับส่วนพี่ซื้อเป็น จี วี พี เนาะเอามาเล่น Roblox เกม เอ เอ นะครับผมนะเอามา AFK นะครับผมเปิดขึ้นมานะครับผมทุกคนโอเคฮะอันนี้คือ AFK ไว้อยู่นะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการปิดก่อนละกันนะฮะไปหน้าหลักเลยนะครับผมนะกดตรงรูปบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคฮะเราจะไปหน้าหลักกันนะครับผมทุกคนอ่ะมาฮะ ตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเราอยาก AFK นะครับผมนะตอนแรกนะครับเราจะไม่มีโปรแกรมอะไรเข้ามาเลยนะครับจะไม่มีโปรแกรมแป๊บนึงเดี๋ยวขอพี่ขออนุญาตปิดโปรแกรมตรงนี้ก่อนโอเคปิดใช้งานแป๊บหนึ่งโอเคครับตอนแรกนะครับผมเราจะไม่มี Roblox นะครับผมนะแล้วก็ไม่มี Auto Clicker นะครับตอนแรกเขาจะมีมาให้แค่ Google Play นะครับ Tool Center นะครับ Game Center นะครับผมนะแล้วแต่คือเราอยากโหลดเกมอะไรแล้วแต่เราจะโหลดเลยเราอาจจะไม่ใช้ Auto Click อันนี้ก็ได้เราอาจจะใช้เป็นแบบของค่ายอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับผมนะที่เป็น Auto Click อันอื่นนะนะให้เรานะครับกด Google Play เข้าไปถ้าเราซื้อมาแรกๆนะ Google Play นะครับให้เรากด Login ด้วยนะครับผมถ้าไม่ Login มันจะไม่สามารถโหลดได้เนาะก็ Login เป็น Account ที่เรา Login ผ่าน UgPhone เลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยโอเคครับหลังจากนั้นกดค้นหานะครับผมนะที่เป็นเกม Roblox นะครับผมถ้าเราเล่นเกมอะไรแล้วแต่เราจะโหลดเกมอะไรแล้วแต่เราเลยนะครับผมเราก็โหลดเกม Roblox ไปอันนี้พี่มีอัปเดตอะอัปเดตไปนิดนึงนะฮะโอเคฮะก็รออัปเดตแป๊บนึงนะครับผมทุกคนนะความแรงเน็ตก็จะเป็นของทาง UgPhone เลยนะครับผมนะทุกคนตึงๆนะครับเน็ตแรงๆนะครับผมนะโหลดเร็วมากนะครับโอเคครับผมต่อไปนะครับผมนะ Auto Click นะครับเราจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ Auto Click แบบพี่ก็ได้อาจจะเป็นแบบใช้ของค่ายนี้ก็ได้ เอ จี Auto Clicker หรือจะใช้ Auto Clicker ของ Automatic Tab ก็ได้แล้วแต่นะครับผมนะคือมันเป็นเหมือนในโทรศัพท์เลยเราอยากใช้สมมุติว่าเราใช้อะไรอยู่เราก็ใช้อันนั้นนะครับผมนะทุกคนประมาณนี้นะสำหรับ Auto Click นะครับผมที่เราถ้าเราอยากมา AFK นะครับเราอาจจะใช้เป็นแบบโปรแกรมที่เป็นการอัดหน้าจออีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับผมนะประมาณนี้โอเคครับผมเมื่อเราทำการโหลดมาเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมทุกคนให้เราทำการนะครับผมนะไปที่หน้าแรกนะครับมันจะมีโปรแกรมขึ้นมาเนาะให้เรานะครับกด Auto Click นะครับเราอยากจะ AFK แบบไหนแล้วแต่นะครับถ้าเป็นการ AFK แบบเกมที่เป็น Simulator ที่เป็นเป็นการเก็บ ตัวเขาเรียกว่าอะไรค่าพลังนะครับผมในการแบบ auto click เราก็สามารถเก็บค่าพลังตรงนี้ก็ได้อ่ะอันเนี้ยก็กดคลิกธรรมดานะครับผมหรือว่าเราอยาก เอ เอฟ เค เกมที่เป็น pattern เหมือนเกมไอ้ Tower Defense เหมือน เอ เอ Anime Defender นะครับผมนะเราก็ปิดโปรแกรมนี้ไปแล้วเราก็เปิดโปรแกรมเป้าหมายหลายอันนะครับผมนะทุกคนประมาณนี้ส่วนพี่ save อันนี้เอาไว้นะครับผมนะเป็น เอ เอ นะครับ Anime Adventure นะครับผมนะกดเปิดขึ้นมาปุ๊บ ประมาณนี้นะครับผมนะไม่มีอะไรมากเลยนะครับโอเคฮะเราก็เข้าไปทาง Roblox นะครับผมหลังจากนั้นก็ล็อกอิน Roblox ให้เรียบร้อยนะครับผมเราอยากเล่นเกมอะไรอยาก เอ เอฟ เค เกมอะไรนะครับผมเราสามารถเลือกเกมได้เลยนะครับส่วนพี่จะเลือกเป็น เอ เอ นะครับผมนะกลับเข้าไป เอ เอฟ เค เหมือนเดิมนะฮะโอเคครับเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะก็เลือกเป็นเอ่อเซิร์ฟวีนะครับผมนะมันจะได้ลดการทำงานของตัวเอ่อ UgPhone สักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะยังไงก็เป็นโทรศัพท์นะฮะเอ่อต้องยอมรับว่า เอ เอ มันมันกินกราฟิกสูงนะครับผมนะประมาณนี้ถ้าเข้าไปในเซิร์ฟที่มันคนเยอะๆแถมมีพวก display ที่มันเป็น game pass แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะกินเอฟเฟกต์สูงพอสมควรนะครับผมนะหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการปะทะเพราะฉะนั้นก็มาที่เซิร์ฟวีนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับผมให้เราบังคับอะไรนิดหน่อยนะครับให้เราแบบเข้าไปใน Infinity นะครับผมนะแล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆทำแบบนี้นะครับผมนะในการฟาร์มนะสมมติว่าเราตั้งปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการตั้งปุ่มนะครับเอ่อก็ไปดูคลิปเก่าๆพี่ได้นะพี่ก็มีการสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมนะก็ถ้าตั้งปุ่มเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมเอ่อกดฟันเฟืองนะครับผมนะเพื่อทำการกดบันทึกด้วยนะถ้าไม่กดบันทึกนะครับผมนะมันก็จะหายไปต้องมาตั้งต้องมาตั้งใหม่นะโอเคครับผมนะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เรานะครับผมนะทำการกด play นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมนะก็ไปที่ เอ เอฟ เค ของเราเลยถ้าเรามีตัวโหดกว่าพี่หรือว่ามี pattern ที่ดีกว่าพี่นะครับผมเราอาจจะไป เอ เอฟ เค ด่านที่สูงกว่านี้นะครับก็ได้แล้วแต่แต่พี่ตอนนี้พี่ต้องการแค่เพชรแล้วก็เลเวลแค่นั้นเองนะครับก็เลย เอ เอฟ เค แค่ด่านแรกเนาะเพราะมันมันง่ายสุดแล้วนะครับผมกด play here แล้วก็กด start เลยนะครับผมเมื่อเข้าไปในเกมตรงนี้นะครับผมนะหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นแบบอ่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแนวนอนนะครับผมนะมันจะเปลี่ยนเป็นแนวนอนอัตโนมัตินะครับโอเคปุ๊บพอเปลี่ยนเป็นแนวนอนปุ๊บเนี่ยปุ่มมันจะเข้าที่เองเห็นปะปุ่มมันจะเข้าที่เองนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็กดเปิด เอ เอฟ เค ให้มันวนไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถปิด อันนี้ปิดโปรแกรมปิดปิดคอมก็ได้ปิดเน็ตก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วก็คือมันสามารถ เอ เอฟ เค ได้ยาวๆเลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนกลุ่มพูดคุย Facebook นะครับผมอยากสอบถามอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับผมแล้วก็โค้ดนะครับผมนะรหัสคำเชิญนะครับผมนะทดสอบฟรีนะครับสี่ชั่วโมงเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ด้านล่างเช่นกันนะครับชื่อรหัสว่า ยู จี หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับประมาณนี้นะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะฝาก UgPhone ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมนะ <laughs> แม่งเหมือนหาเสียงเลย โอเคไปแล้วทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับผม